เริ่มต้นเขาเลยม่สายยนต์นี่ให้สัญญาณอะไรวะมีเป็งนะรบสัญญาณดังมวยมั้งตะรังก็เป็นว่าวันนี้มาคุยันกำฐานเบื้องต้นนับตั้งแต่ต้นกันปลายใครใช่ไรนะในตอนต้นกรรมฐานในสำหรับบรรดาญ,ญาโยที่มาใหม่นะ การฝึกเริ่มต้นก่อนที่จะภาวนาหรือว่ารูล้ลมหายใจเข้าออกโดยการรู้ลมหายใจเข้าออกหรือว่าตั้งเริ่มต้นไปได้ก่อนภาวนาต่างๆเขาทำตามนี้คือว่าให้พิจารณาก่อนคิดถึงความจริง,งการเกิดที่วการเกิดบนเต็มไปด้วยความทุกข์โลกนี้เป็นอนิจจังคือหนึ่งไม่เที่ยง แต่ไม่ดีนะมันไม่เที่ยงคําว่าไม่เที่ยงเพราะอะไรเพราะว่ามันไม่มีการทรงตัวขั้นแรกของนี่เกิดมา,าได้เป็นของใหม่ต่อไปเพื่อก่าวปทีจะน้อยแต่น้อย,นอยในที่สุดก็พังในเมื่อโลกไม่เที่ยงเราคิดว่าเที่ยงสิ่งที่เราคิดว่าเที่ยงมันไม่เที่ยงความทุกข์ก็เกิดก็ต้องการให้มันเที่ยงในที่สุดเรากับมันต่างคนต่างพัง แต่ว่าการเกิดเป็นมนุษย์ไม่มีความดีเพราะมีแต่ความทุกข์ความหิวเป็นทุกข์ความกระหายเป็นทุกข์ความเป่วยไข้ไม่สบายเป็นทุกข์ความปรารถนาไม่สมหวังเป็นทุกข์ความพัดพลาดจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ความตายเข้าาถึงก็เป็นทุกข์ <c oughs> ในเมื่อความทุกข์มันมีอย่างนี้เราก็ไม่น่าจะมาเกิดอีก การที่เราจะไม่มาเกิดได้เพราะอะไรเพราะอาศัยหนึ่งศีลหนึ่งทานสองศีลสามภาวนาไม่นับแรกบุญที่ส่งผลเราไม่ต้องมาเกิดเป็นมนุษย์เราหวังนิพพานก็หนึ่งทานทานการให้เป็นการตัดโลภความโลภค่อยๆตัดสองศีลตัดโทสะความโกรธสามภาวนาตัดหมหะความหลง จากนั้นก็จิตใจตั้งไว้โดยเฉพาะว่าถ้าเราตายคราวนี้เราขอไปนิพพานเอาแค่นี้ก่อนนะใหม่ๆนะหลังจากนั้นไปขอมนรดาญาโยมวุธบริษัทตั้งใจกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกเวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้าเวลาให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกให้ใจเข้ายาวหรือสั้นให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้แต่ว่าการรู้ลมให้ใจเข้าออกนี่ก็ดี ทำพัฒนาก็ตามจะไม่ทรงตัวนานนักสักวระเดี๋ยวเดียวจิตกจะเลื่อนไปไปคิดเรื่อง,งอื่นเข้ามาแทรกอย่างนี้ถือว่าเป็นของธรรมดาของนักฝึกใหม่ไม่เท่อเก่าก็เหมือนกันนะเก่าก็เอาฮะเนี่ยเมื่อรู้ตัว,วติดติดเลื่อนไปมีรมพุ้งส่้านเข้ามาครอบงำผู้ตัวก็เริ่มต้นใหม่ กำหนดรู้ลมหา้ใจเขาออกใหม่ให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจออกรู้อยู่เข้าลิ้ยาวรู้อยู่สั้นออกสั้นแล้วออกยาวรู้อยู่ก็รวมความว่าถึงแม้่จะมีเวลาเล็กน้อยก็ให้พอใ,ใจกับจิตทรงตัวฉะน้นการจะเรียนกบบรรมฐานอย่าใช้เวลาให้นานเกินไปข็ต้องคัญอยมีว่าอันดับแรกถ้าเป็นคณิกาสมาธิก็ดี สมาที่เล็กน้อยจะทรงตัวไม่ได้นาน <c oughs> ถ้าใครเขาคุยไว,ว้เวลานานดีก็อย่าเชื่อเขาให้ถืออารมณ์จิตทรงตัวเป็นของดีเราทำเวลาห้านาทีถ้ามาทรงตัวได้หนึ่งนาทีแล้วก็คนจะพอใจว่าขณะใดที่จิตมีสมาธิเวลานั้นจิตว่างจากกิเลสขณะที่รู้ลลงายใจเขาออกก็ดีรู้คำภาวนาก็ดี ขณะนั้นจิตไม่คิดเรือ่องอื่นถือว่าเป็นจิตว่างจากกิเลสตอนนี้คำภาวนาคุณจะว่าอย่างไงคำภาวนานี้ไม่จํากัดในการฝึกเบื้องต้นแต่โดยมากพระโบราณอาจารย์ทั้งหลายมักจะแนะนําให้ภา,า,นาททวนาพุทโธเพราะพุทโธนี่เป็นชื่อพระพุทธเจ้าเรียกว่าพุทธานุสติมีความสาคัญมากให้ใจเข้านึกว่าพุทธ ให้ใจออกม่กว่าโทรหรือว่าถ้าใครเคยฝึกมาแล้วคล่องแบบไหนภาวนาแบบนั้นไม่ต้องเปลี่ยนใช้ได้แต่ต้องการจิตเป็นสมาธิต่อมาสมาธิสูงขึ้นท่าเรียกว่าอุปจาระสมาธิตอนนี้มีปีติเป็นพื้นฐานปีติคือความอิ่มใจตอนนี้ต้องระวังในช่วงนี้นะต้องระวังเพราะว่ามันจะไม่อยากเลิก ทำแล้วก็มีรม์ชุ่มชื่นมีรมสว่างมีจิตเป็นสุขถ้าไม่อยากเลิกจะถึงเวลาควรพักไม่พักทำเรื่อยไปไม่ช้าก็ไปโรคสึมประสาทที่ก็บอกว่าเจริญกรรมฐานน่าเป็นบ้าบ้าตรงนี้นะไม่ใช่กรรมฐานทําให้เราบ้าเราอยากบ้าเองใช่ไหมฉะนั้นการเจริญกรรมฐานต้องถือเอาจิตสะอาดและจิตสบายเป็นสำคัญ ถ้าถึงเวลาควรพักเวลาไหนต้องพักตามนั้นอย่าฝืนถ้าถึงเวลานอนก็ภาวนาให้หลับไปอันนี้ดีกว่า <c oughs> อย่างนี้เป็นกรรมฐานเบื้องตน้นถือว่าอปุปจารสมาธิยังไม่ถึงฌานต่อมาถ้าจิตเข้าถึงฌานจิตเข้าถึงฌานที่หนึ่งจะมีอารมณ์ห้าอย่างแต่ไม่ต้องจำอารมณนะยังไง จำไม่ยุ่งเปล่ามาั้งบอกไว้หน่อยๆจะไม่ต้องจําคือหนึ่งวิตกนึกว่าเราจะภาวนานึกว่าเราจะรู้ลมหายใจเข้าออกสองวิจารณ์้วดภาวนาถูกหรือไม่ถูกหายใจเข้ายาวหรือสั้นออกยาวหรือสั้นสามปีติความอิ่มใจสี่สุขมีความสุขสารนั้นสายยางมาก แล้วก็ห้าอุเบกขาวางเฉยจิตไม่ฟุ้งซ่านอย่างนี้จำยากเอางี้ก็แล้วกันถ้าจิตของเราเข้าถึงปฐมฌานเครื่องสังเกตมีว่าหูหัวเรายังดีอยู่ตีนเสียงทุกอย่างเขาคุยกันเราได้ยินเขาร้องนำทำเพลงเราได้ยินเขาด่ากันเราได้ยิน เต่ว่าเราไม่ตาคาญในเสียงสามารถภาวนาพิจารณาไปได้ตามอัยาสายัยอย่างนี้เป็นปฐมมิชานเบื้องต้นเอาแค่นี้พอพอไหมไม่พอเดี๋ยวจะพูดไม่จบแล้วต่อไปันดับที่สองญาตโยนน่หลายฝึกมโนยิทธิที่พูดเมื่อกี้นี่เป็นสุขไิสุขไวสุสสโกโน,นะการฝึกมโนยิทธิ เป็นทั้งวิชาสามและอภิญญาร่วมกันจะถือว่าเป็นวิชาสามอย่างเดียวก็ไม่ได้พริชาสามได้เฉพาะการเห็นเท่านั้นนรกอยู่ที่ไหนเรานั่งตรงนี้เราเห็นเปรตอยู่ที่ไหนเรานั่งอยู่ตรงนี้เราเห็นเทวดาพระนางฟ้าพร่มอยู่ไหนเรานั่งตรงนี้เราเห็นเพราะนิพพานอยู่ที่ไหนเราเห็นแต่เราไปไม่ได้วิชาสาม ถ้าปึญญาเห็นได้ด้วยแล้วก็ไปได้ด้วยนั่นการฝึกมโนจิธิเราทั้งเห็นทั้งไปได้จิตเป็นปัญญาถ้าญาติโยมที่ปฏิบัติได้มโนจิธิก็ถือว่าได้กำไรมากเพราะารู้จริงเห็นจริงหมดความสงสัยแ้วก็จงอย่าประมาทตัวเองจงอย่าคิดว่าดีแล้วว่าถ้าหากได้แค่เพียงฌานโลกีมันยังไม่พ้นนรก ยังมีโอกาสบาปอยู่มากยังมีโอกาสจะรนนรกอยู่มากนี่ต้องทําตัวนถึงขั้นเป็นพระอริยเจ้าเฮ้ยไหวไหมไหวนะไม่ยากถ้าเรายกพระพุทธรูปขึ้นเราก็ไปไหวพระอาริยเจ้าเบื้องต้นคือปะโสดาบันไม่อะไรไม่มากหนึ่งมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตายทุกคนต้องตายแน่ ที่นั่งนี่ใครจะตายก่อนกันฉันว่าฉันตายก่อนนะเพรอเท่าแก่เพราทาแก่จะตายก่อนถ้าท่าแก่ตายก่อนเสียท่านะเชียบงังตะกุลนะเอาแน่ทุกคนที่นั่งนี่ต้องตายหมดที่จะตายท่าตายเร็วเดินไปได้อีกเรื่องหนึ่งให้มีความรู้สึกว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยงความตายอาจจะถึงเราในวันนี้ก็ได้ ในเมื่อเราคิดถึงความตายก็ต้องตั้งความดีเขไว้คือเราไม่ต้องการลงอบาอยาภูมินั่นก็จะได้ก็สองับยอมรับนับถือพระพุทธเจ้ายอมรับนับถือพระธรรมยอมรับนับถือพระอริยสงฆ์ทั้งสามอย่างนี้ทรงตัวเทียว่าเข้าถึงไตสนาคมแล้วก็ประกาศที่สาม ทรงสินห้าให้บริสุทธิ์คำว่าบริสุทธิ์นี่ต้องบริสุทธิ์ทั้งวันนะทุกวันเลยนะถ้าจิตใจรักผฏิพานเป็นอารมณ์อย่างนี้เรียกว่ามโสดาบัญขันยาบใช้ได้แล้วถ้าทรงความเป็นมโสดาบันได้บาปเก่าๆที่เราทำไปแล้วไม่สามารถจะให้ผลได้ก็หมายความว่า ถึงแม้เราจะตายลงไปเราเคยฆ่าสัตว์เราเคยลักทรัพย์เคยประพฤติผิดในกรรมเคยพูดมนสาวไหว้เคยดื่มสรารเมาไรทั้งหมดนี่เป็นบาปแต่เมื่อเราเข้าถึงพระโสดาบันแล้วบาปทั้งหมดไม่สามารถจะให้โทษเราได้เอาลงอาบายัยูมิไม่ได้หนีนรกไปแลก็ขั้นต่อไปในเวลาสิบนาที อนนี้คนทุกคนที่นั่งเนี่ยทุกคนหวังว่าจะไปนิพพานชาตินี้ได้ไหมใครที่ว่าไปได้ยกมือทีเออเท่าเขากลัววะยังไม่เท่าขยงัวนะ <c oughs> ก็ดีมากลูกดีมากมีกำลังใจดีถ้าหวังว่าไปนิพพานได้จิตใจก็ตั้งไว้ในความดีใอ้มไปได้แน่ โดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งคนได้มโนยิทธิได้มีกำไรมากถ้างนิพพานจริงๆตอนจะหลับพุ่งใจไปนิพพานก่อนตื่นใหม่ๆยังไม่ต้องลุกพุ่งใจไปนิพพานก่อนแค่นี้เองพออได้กำไรนน <c oughs> ต่นนถ้าคิดว่าจะไปนิพพานไม่ได้เราก็จะย่องย่องไปนักเตอไปไหนวะ ย่องย่องไปศาสนาสิิอ่านดีไหมคราวนี้ไม่ใช้ตาขายทีนะใช้ผ้าใบรองรับเลยเมื่อเร,เร็วเร็วนี้หลังจากหล่ออบัถุเสร็จวันที่สิบห้าวันที่สิบหกแสงก็ลางท้องล่างท้องเมียการผิดปกติพอล่างท้องมาแล้ว พระท่้นอยู่ด้วยแลวท่างก็ไปหมดแต่บากทีล่างเท่าแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่วันนั้นมันเกิดเป็นพิเศษ <c oughs> <c oughs> เปิดเครื่องแอร์สามตัวไม่เย็นเปิดพัดลมสามตัวก็ไม่เย็นมันปวดท้องมากนับปเดี๋ยวก็เดินเข้าสวมไอเดินก็เดิน,ดนไม่ไหวท่าทางไม่ดีมากตอนเวลาสองทุ่มพรานนุตายาขึ้นไปให้ตามเวลาที่หมอสั่ง เธอเห็นเข้าก็ถามว่าพระไม่อยู่แล้วบอกพระเธอไปแล้วเพราะว่าตามธรรมดานะ่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเธอก็เลยไม่ห่วงอระมาก็ไม่รู้เหมือนกันเธอจะบอกจะอยู่เป็เพื่อนบอกจะอยู่เลยเป็นผู้หญิงไปข้างล่างถ้ามีอะไรเกิดขึ้นมากก็จะโทรศัพท์ลงไปพอเธอกลับไปแล้วก็มานั่งนึกในใจว่าเราเดินก็ไม่ไหวเท่าก็ปวดมากอากาศก็ร้อนจัด เปิดแอร์สามเครื่องมันก็มาไม่เย็นเปิดพัดลมไปสามตัวก็มาเย็นก็แสดงว่าร้อนในไม่ใช่ร้อนนอกถ้าการร้อนในอย่างนี้สมัยโบราณน,นะเขาไฟธาตุแตกตายทีนี้ไฟธาตุมันไม่แตกมันลุกใช่ไหมก็กลับมานั่งที่เตียงสองทุ่มครึ่งก็มานึกในใจว่าถ้าห่วงขันห้าแบบนี้จเจ้าระดีกับเราเกิดขึ้น ไม่มีความหมาย <c oughs> เลิกห่วงกันดีกว่ามันอยากจะตายก็เถินตายเรื่องตายเป็นเรื่องของมันไม่ใช่เรื่องของเราก็เอนตัวลงนอนมันก็เริ่มปวดท้องใหม่ปวดเสียดมากก็เลยบอกว่าเมืองอยู่เนี่ยกูไปแล้วเว้ยไม่หนีไปเฉยๆนะไม่หนีไม่ลามาเฉยๆอย่างอาวิชชี่ยมันมาบ่อย ไม่หนีไม่ลามาเฉยยก็เลยหนีไปหนีไปบ้านใหม่ก็ไปพบพระพุทธเจ้าที่ท่านหลายองค์พบเยอะท่านนั่งเป็นประธานองค์ผมเป็นประธานท่านถามว่าหนีเข้ามาด้อยบอกไม่หนีครับผมมาบ้านผมท่านบอกว่าโอกาสยังไม่ถึงบอกไม่เป็นไรผมพักก่อน ถ้าเจ้านั่นมันยังมีลมหายใจอยู่ผมจะกลับแต่ถ้าเจ้านั่นไม่มีลมหายใจผมไม่กลับเกลยไปนั่งคุยกับท่านท่านก็นคุยด้วยพอคุยไปคุยมาท่านก็นกบ,บอกว่าเมื่อสร้างมณฑกชั้นเสร็จแล้วปีหน้าบรรจุอุรมธาตุีิเกตชั้นแล้วปีโน้ตคำว่าปีโน้ตหมายถึงสามเจ็ดนะ ให้หล่อระษีอ่านถามว่าทําไมาจึงต้องหล่อระษีอ่านท่านบอกว่าทองที่เขาถวายมาเพื่อหล่อฉันน่ะมันยังไม่หมดก็บอกว่าเอามาหมดแล้วครับถ้าบอกยังไม่หมดมันยังมาไม่ถึงก็เป็นความจริงเวลานี้ทองส่งไปทางไปรษณีย์เกือบกิโลวัตเกือกกิโลนะเออไม่ใช่กิโลวัตนะกิโลกรัมไม่ใช่กิโลเมตร <c oughs> นี่เงหนึ่งกิโลเมตรเละแต่เทามาหลายกิโลนะหลายสิบกิโลมาไกลอย่างคนแก่ในเชียงใหม่เนี่ยก็เป็นว่าท่านสั่งให้หล่อพระที่อานก็ถามว่าจะหล่อแบบไหนท่านก็เรียกพระที่อานมาพระที่อานมากปัจจุบงพระที่อานในสีท่านสวยมากแสงสว่างมากมีหลายสีเคเห็นไหมชี้เยอะนะพระที่อานนี่นะ สวยมากสว่างมากด้วยก็ถามว่าถ้าจะหล่อท่านสมเด็จสั่งให้หล่อท่านให้หล่อแบบไหนทําแบบให้ดูที่เ้าก็ยืนขึ้นแต่ว่าเครื่องแบบทั้งหมดเป็นชุดสีขาวใสหมดก็บอกว่าตามธรรมดาท่านไม่ใช่ชุดสีใสถ้ามีหลายสีทํำให้ทําแบบนี้ท่านบอกเป็นการตัดกิเลสเรื่องสีเพียงความพอใจของท่านนะแต่ว่ามือขวาถือจับ เมือซ้ายถือว่าขันจะความยิงเคยเห็นทุกครั้งไม่เคยเห็นจกกักรมีประขันแต่วันนั้นท่านทาให้ดูยืนเหยียดแขนตรงธรรมดาไม่ใช่ตั้งท่ารบถามว่ามีจกักมีประขันไ,ไว้ทําไมเพราะถ้าคนกิรลสหนาต้องใช้จักคนกิรตสบางก็ใช้ประขันรูปบงังเคาะบางอย่างที่พระเจ้าเทศกันแลกเทศกันอาจารย์เทศธรรมจักใช่ไหมข้าอาจารย์นี่ต้องเทศมาก ไม่งั้นเขาถามมีความรู้น้อยเขาเขาไม่เชื่อถ้าคนที่ไม่เคยศึกษามาเลยก็เรียกว่ารู้น้อยน้อยพอเหตุน้อยพอฟังได้อางารยนท่านเทศกว่ากะลิบอกว่ากะลิบุคคลใดเห็นธรรมบุคนั้นชื่อเห็นธรรมะแค่นี้เองท่านว่ากะลิก็ได้พระอรหันต์นี่พระอธิยานก็ท่านทำภาพไปดูแล้วก็ถามว่าพระเจ้าท่านก็ฝากว่าคนของฉันก็ดี คนเขาลูกชายของฉันก็ดีถ้าไปนิพพานไม่ได้ขอฝากด้วยนะพระสิษอาจานยก็ย้อนมาบอกผมก็ฝากคนของผมด้วยครับนั่น <c oughs> ไม่รู้ใครฝากใคร <c oughs> ไม่เสียท่าคนของผมเวลานี้มีหลายแสนคนเฉพาะที่ประเทศไทยนะแล้วก็เป็นลูกศิษย์ท่านก็หลายคนเยอะเป็นแสนเหมือนกันที่เขาไม่มาก็มีนะ ก็ถามว่าถ้าจะเกิดทันสอ่นนอสา, <Hey, S 1> <Hey, S 2> าท่านทำยังไงเออเขา่านะเพอพลาดชาตินี้ไหมโอ้ที่มายกมือเมื่อกี้เนี่ย <c oughs> เพอพลาดชาตินี้ถ้าบอกเอางี้ก็แล้วกันถ้าเขาต้องการเกิดให้ทันสมัยผมแล้วก็บรรลุสมัยนั้นให้ปฏิบัติตามนี้ขึ้นหนึ่งนักษาศีลห้าบริสุทธิ์การที่สองรงกบกบ,บสิบบริสุทธิ์ ทั้งสองอย่างในทั้งวันปกติและวันพระทุกวันนะชิ้นห้ากับบทสิบก็บวกกันแล้วเป็นสิบเอ็ดก้าบทสิบทางกายมีสามหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์สองไม่รักทรัพย์สามไม่พื่พิตนกรรมต่อด้วยชิ้นห้าข้อหนึ่งคือไม่เดมสุราจะมีอะไรเป็นสนะทางวาจาก็ไม่พูดปดไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพอเอ้อเจ้อเหลวไหล ทางจิตใจก็ไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของใครโดยไม่ชอบทำในเมื่อเขายังไม่บอกให้เราไม่ต้องการาก,กากรที่สองไม่ความโกรธยังมีอยู่แต่ไม่คาดมาดร้ายไข่ไม่เจ้าร้านจองสายไขรในก,การที่สามสมาธิิมีความเห็นถูกคือเชื่อพระพุทธเจา้าปฏิบัติสินห้ากระบทสิไม่ครบทวน ถ้าทาได้อย่างนี้ทุกวันตั้งแต่บัดนี้ไปจนกว่าจะตายถ้าตายก็ไม่ลงนรกเพื่อเกิดเป็นสดานางฟ้าด้วยผมก็มีอำนาจวาสนาบารมีมากมีไม้มสขามากคือมีธิ์มากในเมื่อเกิดสมัยผมผมเทศพียงแค่ัวข้อหยอกหยออย่างก็เทศกับวัคกริบากีนี่นะเ่าวคกริบุคคลใดเห็นธรรมบุคคลนั้นชื่อเห็นตถาคต แค่นี้เขาจะมรู้มรรคผลทันทีเป็นโอกติตันยูนี่ถ้าย่อนลงมาบางท่านตั้งใจรักษาสินห้าครบกระหมดสิครบแต่ครบมั่งรั่วมั่งบางท่านก็เผลอใช่ไหมส่วนใหญ่รักษาได้ดีดีแต่ว่าบางท่านก็เผลอไปอย่างนี้เป็นวิปติตันยูอธิบายเป็นแค่หัวข้อยังเข้าใจไม่พอ ต้องอธิบายนิดหน่อยจึงเข้าใจอย่างพยศพยศทีศ่ฟังเทศจากผู้เจ้าจบแรกสันส้นๆเ,เป็นพระโสดาบันพอพ่อไปผู้เจ้าเทศซ้ํากันนอีกทีครั้งหนึ่งเป็นพระอาหารหันต์ถ้าแทบบางคนไม่สามารถจะรักษาวันปกติได้ดีก็ตั้งใจรักษาวันพระวันปกติบกพร่องบ้างไม่เป็นไรแต่วันพระต้องเต็ม อาเฉพาบะบพรพนะมันพระต้องเต็มทุกอย่างทั้งนี้เพราะอะไรเพราะบางคนมีความจําเป็นต้องทําบาปเพราะอะไรไหมอย่างพวกค้าขายมีความจําเป็นมากต้องโกหกใช่ไ,ไหมเออคนร่างพ่อเหมือนกันต้องโกหกเหมือนกันนะบางคนก็มีอาชีพเป็นปานาตีบาศเขาจําเป็นต้องฆ่าสัตว์ตัดชีวิต อันนี้ถือว่าอาชีพมีความจําเป็นจะไม่ทําแบบนั้นมันก็ไม่มีจะก,กินแล้วข้อไหนรักษาได้ให้ทรงไว้ข้อไหนรักษาไม่ได้มันจําเป็นน้อยชีพก็ทําไปแต่ว่าวันพระต้องเต็มเฉพาะวันพระนะต้องมีศีลห้าด้วยกหมดสิบด้วยครบ้วนจะบร่องไม่ได้อย่างนี้เป็นเนยะแต่บอกว่า ถ้าเกิดในศาสนาผมพวกนี้เทศครั้งหนึ่งสองครั้งยังไม่รู้เรื่องถ้าเทศสามหือครั้งเก็บเล็กเก็บน้อยก็ไปพระอาหารหันต์ได้เห็นไหมเปนสามชั้นนะกลมความว่าทุกคนถ้าไม่มั่นใจว่าจะไปนิพพานได้ในชาตินี้เคยตั้งใจไว้จุดหนึ่งว่าเราต้องการนิพพานในชาตินี้เราต้องการ หากว่าเราไม่ไม่ไม่สามารถเป็นนิพพานได้เราจะไปสัตยไทยท่านศาสนาปฏิอา่านนี่ก็เลยถามท่านตอไปอีกนิดหนึ่งท่านนั้นบอกว่าพราะดีกา,าจารย์ทั้งหลายเี่บอกว่าในสมัยของท่านมีต้นการประพฤกคนจะอยากได้เงินอยากได้ทองก็ไปสอยอที่นั่นมีเชือกดึงให้หล่นออกมามจริงไหมท่านบอกไม่จริงอ่ะ<ฮ>ดรฉันก็เขียนไม่หน่อยแล้วสิ ตันติกาอาจารย์เจ้าของบอกไม่จริงอ่ะถามว่านาจะรวยได้ยังไงจะสวยได้ยังไงถ้าบอกคนที่มีสินะเป็นเหตุให้เกิดความสวยมีสินห้ากับอกสิบนี่สวยทุกคน้าการที่สองขโมยไม่มีเพราะทุกคนรักษาสินรักษาสินข้อที่สองได้การที่สามคนไม่ดื้อด้านเขารักษาสินข้อที่สามได้ กาทนิสีพูดจริงทำจริงทุกอย่างวาจาเพราะเพราะราสาศิลข้ก็ดีห้าได้แล้วก็คนทุกคนจะไม่ปวดทิสสะจะไม่เปโรคเส้นสาจะไม่เปโรคบาดเพราะว้าจากสุบทานดื่มสุราจะมีไรแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่จะทันศาสนาผมต้องมีทานบารมีนำหน้าอย่างถวายสังฆทานเป็นต้นคนที่ถวายสังฆทานแม้แต่ครั้งเดียวก็เป็นมหาเศรษฐี ย่างพวกเราโอ้โหไหลหมาทีเราเขียนติ๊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 หาติ๊ติหมาติ๊ติหมาติมแยยาวเหยียดเนี่ยหอยไทยฮะก็เป็นนว่าบรรดาญาโยุทธบริษัทหากว่าทุกท่านและหลายท่านที่คิดว่าจะไปนิพพานชาติดีไม่ได้แต่ตั้งใจไว้ก่อนมันไม่แน่นักเพราะการไปนิพพานไม่จอของยากเกินไป ไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายนักแล้วแน่นอนไม่ได้ว่าทุกคนฟังอยู่เสมอว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยงการเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความเจ็บไข้ไม่สบายเป็นทุกข์ความป่วยความบาดนาไม่สมหวังเป็นทุกข์ความพักชาจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์ฟังจนชินแล้วฟังอยู่เสมอว่าการเกิดเป็นเดวดดาลหรือพรหมแลอนางฟ้าก็ตามมีความสุขไม่แน่นอน เมื่อหมดบนวาสนาบารมีต้องกลับมาเกิดใหม่เราต้องการนิพพานจิตถ้าต้องการนิพพานวันนี้คิดว่าเราจะปฏิพันธ์จิตก็เริ่มสร้างความดีนี่บุญเราก็ทําทานเราก็ให้สิ่งก็รักษาภาวนาก็จเจริญขณะที่จะตายบุญรวมตัวกันตอนนั้นไม่แน่นอนนักถ้าเห็นเทวดาเห็นนางฟ้าเห็นพรหมเห็นพระอรหันต เห็นรู้เจ้าเกิดเบื่อหน่ายความเกิดขึ้นมาในเวลานั้นว่าการป่ยวยของเรามีแต่ความทุกขเวทนาอย่างนี้แล้วไม่ต้องการมันอีกถ้าจิตคิดเพียงเท่านี้ทุกคนจะไปนิพพานทันทีแต่ว่าบังเอิญมันไม่คิดก็หวังตั้งใจว่าเราจะไปทำาศาสนาพิจิอ่านใช่ไหมที่ตอนนั้นะช้อนกันหนักต้องใช้ต้องใช้ผ้าใบไม่ใช่ตาข่ายแล้วนะก็รวมวามว่า หลังจากนี้ไปก็ขบถดาญาติโยมุทธบุตสัทหลาย,ยาาหวังไว้สจุดกันพลาดว่าชาตินี้เราจะไปนิพพานถ้าเราไปนิพพานชาตินี้ไม่ได้เราจะไปทนทนันศาสนาพระีอ่านไปเกิดเป็ปนเทวด,ดาเป็นนางฟ้าก่อนแต่นี่ท่านท่านชี้แจงมาเองนะฟังมาเองไอ้ที่ว่ารวยรวยะรวยแน่เพราะทานบารมี คนสมัยนั้นสวยสวยแน่เพระศรีนวรมีคนสมัยนั้นไม่มีไม่มีโทษทางทรัพย์สินไม่มีภัยทางทรัพย์สินพระรักษาสิ่ข้อที่สองได้คนสมัยนั้นไม่ดื้อด้านอ่อนโยนไม่ทะเลาะเบาแวงกันพระรักษาสินข้อที่สามได้คนสมัยนั้นพูดเพราะพระรักษาสิ่งข้อที่สี่ได้คนสมัยนั้นไม่ปวดทิสสะไม่โรคเส้นสายไม่บ้าเพราะไม่ไกินเหล้าเมายา ไอ้ที่กินแล้วก็แล้วก็วกไปจะตามนึกถึงมันนะตั้งใจไปตามนี้นะนะอยาิโยมนะชั่งหนื่ยเราสิขอเนื้หาพระดีกว่าท่านใกจ,จะมาทานสินตอนทางกรรมฐานนะ